มีแกะกับน้าก่อนดีกว่า
เล่นยังไงอ่ะ
อ่ะลำวงจะมีแกะกับน้าเนี่ยนะไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวน้าลำนำและไอ้หนูเนี่ยลำตามน้านะเกิดไอ้หนูลำผิดเดี๋ยวน้าถีบหัวทิ่มไปลูก
โอ้โห น้าน้าโมโหหนูปะเนี่ย
เปล่าเปล่ามันเป็นมันเป็นกติกา อ่ะแต่ว่าไอ้หนูจะลำเนี่ยไอ้หนูต้องเอ่อเอาเอาน้ำตาของหนูเนี่ยมาวางไว้ใกล้กล่องของน้าด้วย
เอ้าระวังทำไมใกล้ๆอ่ะ
อ้าวมันจะได้สะดวกกับการเปลี่ยนของน้า
เปลี่ยนอะไรครับ
เปลี่ยนท่าลำ เดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้ไรร้องได้ป่ะ
เออกูร้อง
ไหนโชว์เสียงดิ
ลำวงลำวงดาวดาว
ดีนะหูหนวกกูอะ
ดาวใดดาวใด
นี่นะลูกนะ
ดง หนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเรามาลำวงกัน เรามาลำวงกัน ลำวงลำวงดาวดาว
ครับ
ดาวดาวดาวใดดีดง หนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเรามาลำวงกัน
ดาวดาว
เรามาลำวงกัน
ดาวดาว
ลำวงลำวงดาวดาวเออดาวใดดาวใดดีดง
ดาว
หนุ่มเอ้ยดาวเอ้ยเรามาลำวงกัน เรามาลำวงกัน
ดาว
ลำวงลำวงดาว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 ใดดาวใดดีดง
ดาวดาว
ดาวเอ้ยเรามาลำวงกัน
ดาว
เรามาลำวงกัน ลำวงลำวงดาวดาว ดาวใดดาวใดดีดง
ดาวดาว
หนุ่ม สาวเรามาลำวงกัน
ดาวดาว
เรามาลำวงกัน
ดาวดาว
ลำวง
และแล้วนี่ครับหลับหูหลับตาฟ้าไปเลยครับแต่ฟ้าของตัวเองครับ ย้อนกลับเข้ามาภาย